โอ๊ยเจ็บ
โอ้ยเออขอโทษครับ
อะไรของคุณเนี่ยจะรีบไปไหน
ผู้ชายคนนี้มัน คุณครับ นี่แฟนคุณเหรอ
ใช่ค่ะทำไมหรอ
ผมขอแนะนำนะว่าอยู่ห่างๆเขาไว้อะเพราะเขาอะเป็นคนเจ้าชู้
เฮ้ยนี่คุณจะบ้าเหรอมาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ได้ไง ที่รัก นี่คุณรู้จักมันเหรอ
ไม่รู้จักนะคะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วคุณชอบแฟนผมใช่ไหมเลยตั้งใจมาหาเรื่องให้เราทะเลาะกันนะ
เออไม่ใช่นะครับผมแค่
ต้องแก้ตัวนะผมว่าใช่ชัวร์ ก็แฟนผมสวยขนาดเนี้ยใครๆก็ชอบเป็นธรรมดา
คือผม
ถ้าอยากจีบผู้หญิงสวยๆแบบเนี้ย ไม่ส่องกระจกดูหน่อยล่ะครับว่าสภาพตัวเองเป็นยังไงโหสภาพนี่ขอทาน
สภาพผมมือขอทานตรงไหนผมแค่มาออกกำลังกาย
นี่ไม่ใช่ขอทานเหรอครับเสื้อผ้านี่ทั้งเก่าทั้งขาดทั้งสกปรกแบบเนี้ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขอทานครับ
นี่ดูถูกคนเก่งจังเลยนะครับ ไม่ทราบว่า อาจารย์คนไหนสอนมาล่ะครับ
ไม่ต้องมีใครสอนหรอกครับความกระจอกมันชัดเจนขนาดเนี้ยถ้ามีป้ายไฟขึ้นบนหัวนี่คงขึ้นแล้วว่าไอ้กระจอก อ๋อนี่แน่ใจเหรอว่ามาวิ่งไม่ใช่มาวิ่งราวมาปล้น หรือว่ามานั่งขอทานครับเนี่ย
นี่คุณ
นี่มันกุญแจแฟนผมนี่นี่คุณขโมยเหรอ ผมบอกไว้เลยนะอย่ามายุ่งกับแฟนผมอีกรีบไสหัวไปซะ
นี่คุณชื่อเน็ตใช่ปะ รอผมอยู่ตรงนี้แหละ
เขินอะไรคนเยอะแยะ เฮ้ยคนมองเราใหญ่เลย
เดี๋ยวฉันขอไปซื้อน้ำก่อนนะนะ
นี่คุณมาได้ไงอ่ะ
มีคนบอกฉันว่าคุณน่ะกำลังออกเดทกับสาวคนอื่นอยู่ นี่คุณกำลังเดทอยู่จริงๆเหรอ
ไอ้บ้าตัวไหนมันใส่ร้ายผมเนี่ยคุณดูสิแถวนี้มันมีผู้หญิงซะที่ไหนอ่ะ นี่ ผมมีคุณแค่คนเดียวนะเราคบกันมาตั้งนานแล้วอ่ะคุณยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ คุณอย่าให้ใครมาหลอกคุณง่ายๆสิ ผมว่านะมันต้องมีคนไม่หวังดีอยากให้เราเลิกกันแน่ๆเลย
ไอ้บ้าคนนั้นอ่ะก็คือผมเอง แต่ผมเปล่าไม่หวังดีนะ
นี่แกเป็นโรคอะไรวะชอบหาเรื่องไม่เลิกอ่ะ
ผมก็แค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง
พิสูจน์อะไรวะ
ข้อหนึ่ง ก็อย่างที่คนเห็นน่ะ ผมไม่ได้จน และก็ไม่กระจอก ข้อสอง ผมเปล่าไม่หวังดีนะ และก็ไม่ได้พูดโกหกด้วย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ